กลับมา เยี่ยมยาม ญาติพี่น้องทางสปปลาวนะครับ
โอ้ยเอ็นจะพากันไปกินอยู่ตลาดนี่ยังเกาะไปสิไปตลาดหนึ่งนะ
บ้านนอนตลาด แขวงจำปาสักสปปลาวใต้ครับ
จะไปจำปาสักคือยังเกาะบ่แม่น ปากเซ่ บ่ บ่แม่น
ไก่เด้อเนาะ
อียังเกาะคนจะไปบางหันอายนี่นะ
ฮะโจ
ฮะ
มันจะไปวางหันตลาดยัง
ตลาดนี่ยังก็ที่สิไปน่ะ
ตลาดหยังอ่ะก็นี่ไงบ้านตอนตลาดกันนี่ตัว
เออ
แล้วก็สิไปปาเซ่
เออ
โอ้
แล้วก็
ปากเซ่
บ่เซ่ซ้ำสิฮอดไกลบ่ไกล
กลับบ้าน บ่ขากลับแวะครับ ขาเมื่อขาเมื่อยามแลงนี่ล่ะ
เออเอานั่งนั่งนั่ง
แวะ
มึงกินน้ำเย็นก่อนเมื่อยไปน้ำเย็นๆไม่กินก่อน
ก็สิหาเผือหาอะไรกินแซ่บๆแถวนี้มีบ่
อันนี้เป็นยัง
หิวข้าวก็บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำ
เขาอันนี้เป็นยังไงเขาพัดเขากินบ่กินเขานี่แหละกินเฟอบ่
ไปกินเผลอกินหยังกันไปแล้วข้าวผัด
นี่แหละอยู่นี่แหละ มันสิกินเฟอไปกินเลือดไป
ไปกินเผลอกินเผลอ
มันกะขายเหรอ
เออเขาขาย
มันขายโอเค
เขาขาย
ไปเมื่อกินเบอร์กับไปเมื่อ
ไปกินเฟอกับไปไป
เขาบ่เคยมาแล้วเขาบ่เคยเห็นขายเลย
ไม่เคยไม่เคย
ไปนั่งรถตู้ไปก็ได้
ไป
ไปไป
เอื่อยไปน้ำเขา
อะไร เราไม่ได้เข้ามาจริงแต่มาแต่วัดภู
ไม่ใช่พี่
มีสั่งมาย่ำเด็กดูนี่
เอื่อยเพิ่นสิพาไป
เราจะไปกินเผลอก่อนหิวข้าว
ไกลอยู่บ่บัดนี้ เดี๋ยวไป
บ่ใกล้เราออกนี่ก็เอาไปนี่แล้ว
ไปนี่บ่
ไปไปกินข้าวกันนะครับ
แม่เราไปก่อนหมู่มันบอกเออหายไปก่อนเนาะไปทาง ไปถึงแล้วลงไปจะลบจะฝนอันจุนเอาอร่อยเสีย ไปกับไปบ่ได้เพื่อนโอ้ยบ่จนบ่จะ
กแมนเออ พายุเนาะ อายุเขา
เออ ไปกับไปบ่ได้ขี่รถ
เบิงสี่ให้ดึงเบิงว่านี่ไงบ้านไอ้ไอ้ที่ไอ้ได้ไอ้บ้านตาอยู่ไอ้ตาทวดอยู่ไอ้ยายทวดอยู่เนี่ย
อย่าทวด
เออยายทวด
แม่แม่จะพัดมา เด็กดีแล้วว่าไปบ่ให้เพราะว่าเพราะว่าเอื้อยมันช่วย ช่วยบ่เอาหรอกนะบ่เอา
เขาบอกให้ว่าเจ้าของช่วย
นี่ได้สิบหกหมวดบ่ได้มาเกิด ได้สิบหกหมวด
โอ้
แต่ว่ามันให้ห้าสองแปดผู้เดียว ห้าสองแปดก็หวยได้สิบหกหมวดยังไม่พอไล่หรอก เก็บไปกินบาทเดียวไม่ได้เบิด จะเป็นสัตว์ประมาณ ดีกว่าว่ามันอันนี้ เดือนสามเดือนนะ รถเสียบาน รถเสียบานนี่บอกว่าบอกว่ารถเสียบัดร้านก็มาเอาเขาบอกวันนั้นจะฉลองพวกกันตลาดตลาด อ๋อแน่นอนวันพี่จะซื้อ มันอาจจะบอกว่ามันกินน้ำเขาบอกว่า
ว่าแบบนี้ใหญ่เยอะ
เป็นอำเภอหรือว่าเป็นอะไรเป็นแขวงเป็นอำเภอ เป็นเมืองแหละ
เขาเป็นเมือง
อันนี้บ่สุขุมาแม่นบ่
เออทางไปชุมมาเอาแหละเดี๋ยวเคยไปอยู่ตลาดเธอนึง
ทางไปซื้อ
โอ้ทางไปซื้อ
เคยไปตลาด มา
ต่อไปนี้
ไก่ปั๊มน้ำมันยังน้อยๆหนึ่งเด้อจะเอามาหอดได้นี่ ไก่ปั๊มน้ำมันน้อยหนึ่งไปอีก
นี่จะบอกเฟอนี่บ่
รถบ่เอ่ยหรือตรงไหน เลยไปอีกน้อยนึงเหรอ เออลงไปอีกหน้อยนึงพอดีเลย เลยไปเลยไป เออ ดีเดีดีใกล้ดีน้อยนึงไปเออเออแม่เนี่ยพวกกับพบอยู่งานน่ะ เอออันเดียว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 
เย่
ยับกับคนก็ได้ยับยับไปทางนั้นนะยับไปอีกน้อยนึงก็ได้เขาไปทางนั้นเนาะ
อุ้ยน่ารักมากเลยนะสวย สวยงาม
พ่อใหญ่เนี่ยเป็นบ้ายังบอกร่วมกัน
ลอยออกงอมเต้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 
อยากไปน้ำที่ฝรั่ง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน